ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับ เจอกันกับผมและลุงพรเทพนะครับ
ครับ
วันนี้มีภารกิจ
ไป
สุดยอดเลย
ไปส่งข้าวเกรียบ ที่บ้านเสี่ยโป้มีทั้งข้าวเกรียบ
Okay.
ปลาข้าวเกรียบกุ้งไก่ยอหมูยอบราวนี่ นี่ครับกล้องอยู่ข้างหลังก็มี ครับ
สุดยอด ไก่ยอสามร้อยไก่ยอหมูยอสามร้อยแพ็คสามร้อยกว่าแพ็คแถมให้เสี่ยโป้ด้วย วันนี้ จะไปเจอกันที่บ้านเสี่ยโป้นะครับ ขอบคุณเสี่ยโป้มากๆนะครับ ที่อุดหนุนคุณลุงนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว บ้านเสี่ยโป้อยู่อยู่ไหนนะ
เพชรเกษมสี่สิบสี่
เพชรเกษมสี่สิบสี่ โอเคนะครับ เอ่อวันที่ หนึ่ง ก็จะเปิดร้านแล้วนะครับ
Okay.
สามารถเข้ามา ใช้บริการได้นะครับ คุณลุงมีอะไรจะฝากเพื่อนๆไหม
ครับก็ก็ฝากฝาก มา สามารถใช้บริการ service ต่างๆได้ครับไม่ว่าต่อพรบรถยนต์ต่อต่อประกันภัยต่อ ชำระค่าน้ำค่าไฟซื้อตั๋วเครื่องบินได้หมดเลยครับ ทุก
Okay.
โอเค
อย่างครับครบวงจรครับ
โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันที่บ้านเสี่ยโป้นะครับ ตอนนี้ข้าวเกรียบห้าร้อยถุง ไก่ยอหมูยอสามร้อยแพ็คบราวนี่หนึ่งร้อยถาด โอ้จะเสี่ยโป้จัดเต็มนะครับ ขอบพระคุณเสี่ยโป้มากเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเสี่ยโป้ครับ ตอนนี้ถึงหน้าบ้านเสี่ยโป้แล้วครับ หลังนี้เลย หลังสีฟ้า สีน้ำเงิน คุณลุงรู้สึกยังไงครับ
ก็ดีใจครับ
จะได้เจอเน็ตไอดอล
เจอเด็กไอดอล
โอเคครับ เดี๋ยวเราลงไปกันกันเลย อืม เดี๋ยวแป๊บนึง สัก สามสิบวิ
มาถึงบ้านเสี่ยโป้แล้ว ครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้าน
ครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านเสี่ยโป้แล้วครับ
แต่เป็นที่น่าเสียเสียดายเสี่ยไม่อยู่นะครับ
เสี่ยไม่อยู่
เสี่ยไปธุระนะครับ เสี่ยน่าจะไปธุระนะครับ ส่งของครบเรียบร้อย ขอขอบพระคุณเสี่ยโป้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่อุดหนุนกัน และ อุดหนุนเพื่อที่จะไปแจกให้กับ
ครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านเสี่ยโป้แล้วครับ
เด็กกำพร้านะครับ จิตใจดีมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากมากครับ
ขอบคุณเสี่ยโป้นะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ